ร่างกายจะแข็งแรง
อ๋อ
สุขภาพดี
เออ แล้ววัดจากไหนล่ะจะรู้ได้ไงว่าสุขภาพดี
กลางวันน่ะเลยครับกลางคืนหลับสบาย
พืชกระท่อมเป็นยาชูกำลังนะฮะ
โอ้ดีดแย่เลยเนี่ย
ติดแน่ครับผม
ไม่ขออย่างเดียวให้มีสิ่งสำคัญ3อย่าง
อะไรคะ
วิชา แล้วก็ความเชื่อ แล้วก็วินัย เป็นมะเร็งก็หายได้เป็นอะไรก็หายได้ถ้าคุณเชื่อแล้วท่านก็มีองค์ความรู้ว่าจะกินมากกินน้อยกินอะไรบ้างกินเช้ากินเย็นนะฮะ สำคัญก็คือ3ตัวนี้ครับก็คือ1วิชา2ศรัทธา ถ้าไม่เชื่อจบแล้วไม่ต้องเลยแล้วจากนั้นก็วินัย ยกตัวอย่างเช่นป้ายเรซินทุกคืนก่อนนอนครับป้ายหนึ่ง เหมือนหน้าผมไหมอายุ70เพราะว่าเอาเรซินป้ายแค่ นิดเดียวฮะปลายไม้จิ้มฟัน หน้าจะ พอง70แล้วยังไม่เหี่ยวไม่มีตีนกาผมดำไม่ได้ย้อมนะครับ รับประกันนะ